มากันที่คุณโรมต่อเลยนะคะน้อมรับฉายาโดมถอยโลมถอยห่าง
ฮะ ฮะ ครับ โลมถอยห่างอ๋อจำได้แล้วล่ะ
ตามนั้นค่ะ
ครับ
นั่งได้ลูกแต่พี่ไม่ได้
ทางหอย
โอ้
น่ารักนะ
เพราะคำผวนชวนขำของพระเอกเมายานอนหลับโลมพัชตะที่พูดผ่านไมค์สื่อเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมาล่าสุดมือดีคีย์บอร์ดก็เลยยกตำแหน่งนะคะโลมถอยห่างให้ไปครองงานนี้แทนที่จะโกรธนะคะคุณโลมก็น้อมรับแล้วก็ไม่ซีเรียสพร้อมกับอยากขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากกว่าค่ะ
ไม่โกรธหรอกครับ ขอโทษทุกคนแทนต่างหากไม่ซีเรียสครับ ทุกคนก็ถอยให้จริงๆอะครับขอบคุณมากครับผม กรุณาอย่าพูดอะไรก็ตามที่เป็นคำผม <laughs> คำผวนให้ผมขอโทษทีครับมันเป็นธรรมชาติจริงๆเป็นคนที่ขี้เล่นมากเป็นคนที่ <laughs> ชอบพูดคำผวน ตลอดอยู่แล้ว ทางหอย ทางหอย
ถอย ดีกว่า ไม่เอาดีกว่า เธอเล่นเปลี่ยนใจทุกครั้งหลังอาหาร
ออกมายอมรับตรงๆแบบนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะให้อภัยนะคะ
ไม่มีใครไปว่าหรอกคือเอาจริงกับผมไม่เคยไปอินอะไรกับคุณโลมมัชตะเลยคือเฉยๆอะตอนนี้ผมชอบคุณและคุณโลม
ใช่ไหมเพราะว่าจ่ริงๆก็ต้องยอมรับแหละว่าคำผวนกับคนไทยเราก็เล่นกันเป็นประจำอยู่แล้วไง
ใช ใช่ ใช่ก็อย่าถ่างกันบ่อยแล้วกัน
เนอะ